นี่นะฮะต้องบอกว่าครองเทรนด์ต่อเนื่องเลยนะครับ ทั้งในไทยและก็ทั่วโลกสำหรับผลงานเพลงเดี่ยว อันดับที่ 3 ของเตนล์ ชิตพลนะครับสมาชิกหนุ่มชาวไทยของวง NCT อยู่ WayV ด้วยรวมถึง SuperM ด้วย นี่เลยนะฮะเรากำลังพูดถึงเพลงใหม่ Paint Me Naked ครับ ซึ่งก็เป็นผลงานในโปรเจกต์ซิงเกิลออนไลน์ SM Station ครับ ที่ปล่อยไปวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ แล้วก็สามารถครองอันดับ 1 บน iTunes เนี่ยนะฮะได้มากถึง 16 ประเทศทันที โดยเพลงนี้ Paint Me Naked ครับนำเสนอเสน่ห์แห่งความอิสระ และก็ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งแฟนๆจะได้เห็นกัน ตั้งแต่สไตล์การแต่งตัวแล้วก็สีสันในภาพทีเซอร์ ก่อนที่ทุกชุดที่เราเห็นกันเนี้ยนะครับจากทีเซอร์เนี่ยก็จะมาโลดแล่นอยู่ในชีวิตจริง แล้วก็มีชีวิตชีวามากๆเลยใน MV เพลงนี้ ที่ก็ทำยอดวิว 2 วันนะครับ เกือบ 4 ล้านแล้วเพราะตอนนี้อาจจะเกินแล้วก็ได้นะครับ รวมทั้งครองอันดับหนึ่งบน iTunes เองนะฮะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอีกหลากหลายประเทศในเอเชียรวมถึงฝั่งตะวันตกด้วย แล้วก็ล่าสุดนี้ค่ำวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเตนล์เองก็ยังพาเพลง Paint Me Naked เองติดเทรนด์โลก จากการไปขึ้นโชว์สด โปรโมทผลงานเพลงนี้ทางรายการ Music Show ครับ ส่วนของแฟนๆนะฮะในไทยก็ยังคงมีการฝากคลิปมาทักทายด้วยอ่ะคุยกับเตนล์กันหน่อย
เต็งได้ออกโซโล่ ซิงเกิลเดี่ยวเป็นเพลง Station เพลงที่ 3 นะครับชื่อเพลง Paint Me Naked แล้วก็เพลงนี้เป็นแนว Pop Rock แล้วก็มีเนื้อเพลงที่มีความอิสระและก็ความรักที่ไม่มีขอบเขตครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ